สวัสดีครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกับผมครับ ก็พบกันในวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมนะครับผมครับออกมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมครับผมครับ แต่วันนี้ เหมือนพายุจะเข้าครับพี่น้องเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเข้าฝนก็มาครับ ก็ไม่รู้จะมีเวลาหาได้นานแค่ไหนเนาะ แต่ก็ พยายามจะเอาให้ได้สักลังสองลังแหละครับผมครับนะมาเจอแล้วลังนึง <laughs> ก็หลังจากกิน แกงผักหวาน ผึ้งครับผมครับอร่อยอร่อยครับ เติมพลังแล้วก็ออกมาครับผม นี่มาเจอรังนึง รังผึ้งขนาดนี้แหละครับผึ้งห้อยโข่งครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับทำเวลาครับเผื่อจะได้จักสองรังครับ ก่อนที่ฝนจะตก ลุยกันเลยครับผม ลมแรงครับวันนี้ ฝนจะตกตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมได้แต่ลุ้นนี่ ได้แต่ลุ้นเอาครับ ผมเลยไม่กล้าไปหาไกลบ้านครับวันนี้เผื่อฝนตกก็จะได้รีบขับรถกลับเข้าหมู่บ้านเลยเพราะว่า ฟ้ามันแรงนะครับผม ฝนใหม่ฟ้าใหม่นี่อันตรายครับ จะเป็นยังดูพี่น้องเอ้ยอาจจะมีแต่หัวน้ำแหละ ก็เอาเลยเนาะ ผึ้งไม่ออกหากินเลยครับวันนี้ ดูตัวบินไม่ได้เลย โอ้ไม่เห็นมีน้ำ ผึ้งคลองนี่ เดี๋ยวดูกันเด้อมันมีน้ำก็จะปล่อยไว้ทะละมั่งนี่ฮะ โอ้ย ปล่อยไว้ก่อนพี่น้อง มันมีน้ำไหม โอ้พี่น้องถัดมาไม่ไกลเจออีกรังหนึ่งครับผม รังสวยครับอาจจะเป็นแล้วด้วยนะ เอาง่ายๆเลยครับนี่อยู่กอคอยนี่ วันนี้ไม่ออกหากินเลยพี่น้องผึ้ง พายุเข้าครับเอาเดี๋ยวรีบลมควันดูครับผม ลมเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับผม เมฆก็เริ่มก่อตัวครับ ดำมาละ ลมควันอ่อนๆดูก่อนครับหรือว่าผึ้งเกาะผักนี่ พี่น้องเลย ลมควันไปแล้วครับ ผึ้งเกาะผักนี่ <laughs> ผมดูผึ้งพิษตัวนี้ บางทีก็เกาะผักเฉยๆครับผม ลมอ่อนๆครับ โอ้น่าจะเกาะผักครับพี่น้องเอ้ยเสียดายเสียดาย <laughs> ดูผึ้งพิษตอนแรกนึกว่าจะมีหัวหน้าให้จักหน่อย เอาปล่อยไว้ครับผมบางทีก็แค่เกาะผักครับบางทีก็ไม่อยู่หรอกแบบนี้ หรือถ้ามันอยู่ก็แจ๋วเลยครับผมวันหลังค่อยมาดูเนาะ โอ้สองลังเลยยังไม่ได้จักลังเลยพี่น้องเอ้ย ว้าวว้าวพี่น้องมาเจอสองลังติดกัน ใหญ่ๆเลยครับผมแต่เอายากครับ ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยตรงนี้รังนี่ ส่วนอีกรังนึงอยู่ตรงนู้นครับผมไม่ใหญ่เท่าไรรังนั้นเท่านี้ครับ ตอนแรกผมเห็นรังนู้นก่อนครับมองไปมองมามาเห็นรังใหญ่ครับผม อันนี้รังใหญ่เลยครับสองฝ่ามือ ลุยเลยครับเอายากหน่อยต้นคำเทศแต่ก็จะเอาครับผม ปีนทีเดียวได้สองรังเลยครับ ถึงระยะที่ต้องลมควันแล้วครับพี่น้อง สงสัยจะได้ตีแบบสองรังพร้อมกันครับเพราะมันใกล้กัน จุดควันแป๊บนึงนะครับ ลมแรงครับ ลมควันรังใหญ่ก่อนครับผมเพราะมันอยู่ใกล้กว่าครับ ป้องกันการแตกมาใส่ครับผม ไม่เห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยพี่น้องยังต้องถางทางไปอีกไกลคัน เอาเดี๋ยวผมค้างทูบไปก่อนหาบอลค้างทูบไปก่อน แล้วเดี๋ยวบุกตะลุยไปยืนนู่นครับผมรังนึงอยู่ข้างบนนู่นครับ รังนึงอยู่นี่รังนึงอยู่นู่นครับผม ถางทางบริเวณนั้นออกให้หมดเลยครับผม จะได้เอาได้สองรังเลยครับ สักพักครับผม จุดธูปอีกดอกครับผมลมสองควันสอง รังพร้อมกันเลยครับผม แต่รังนี่ไกลครับต้องใช้ไม้ยาว เอาละ พอเตรียมตัวสักครู่ครับผม ทุลักทุเลครับผมครับสองรังไกลกัน <laughs> สอดทูบขึ้นไปครับ คูนไว้ก่อนจักหน่อยก็ดีแล้วค่อยบุกแบบแรงๆครับผม ค้างไว้เลยครับที่นี่ โอเค ลุยแรงเลยแหละครับที่นี่ ไม้ยาวพอกระตัดทิ้งครับ โอเคครับ ทางนี้ก็โอเคควันก็ยังลมอยู่ครับ ลุยเลยครับผม ตรงนี้มันยากครับเครือมันเยอะหมุดเยอะ ตัดออกอีกสักพักแล้วครับ กว่าจะมีที่ยืน แต่ยืนได้ปั๊บก็เอาได้สองลังเลยครับผม เอาละพี่น้องสักพักเด้อ แคบเหลือเกิน รังใหญ่ของเราครับผมน้ำเต็มครับ รังน่าจะโอเคครับ รังบนก็ น้ำยังไม่เห็นครับผม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงเนาะ กำลังถางที่นั่งตรงนี้ครับผม ถ้ารังเดียวนี่มอไม่อยากเอาครับนี่เห็นสองรังเลยเอาครับเอายากครับรังเนี่ย โอเคครับหนีบทางอีกสักพักครับผม เอาละครับสบายแล้วครับที่นี่ครับผมนี่ครับผึ้งรังใหญ่อยู่ตรงนาแล้วครับ เอาง่ายๆครับที่นี่ ส่วนรังก็เหมือนกันครับ ง่ายๆครับผม นั่งเอาเลยครับ นู่นครับ โอเคครับทางอีกสักครู่ครับผมแล้วก็ดูควันดีๆควันเริ่มดับแล้วครับ นู่นตะกาเอามาด้วยครับพี่น้อง นี่ได้นั่งเอาเลยที่นี่ สบายๆครับผม พักเหนื่อยแป๊บนึงครับ เอาลังใหญ่ก่อนแล้วกันครับผม นั่งเอาสบายเลยที่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย สองรัง ใหญ่ๆเลยครับผม เอาเลยเด้อพี่น้องตัดคอนเลยเด้อ ที่ตัดคอนเลยเด้อ ครับ เอาผึ้งมาทางนี้โอเค ไม่อยากตัดมากับเอา พุ่มไม้ไว้หาผึ้งได้ทีหลัง ตัดคอนไปอู้รังจิตตกไหมเนาะ ตกกระตกแล้วมั้งผมก็ต้องโหนไว้มือนึงครับนั่งไม่ค่อยถนัด นั่นแหละ อุ้ย แป๊บนึงนะขอนั่งใหม่ โอเคครับ โอเคครับ ได้มาแล้วครับมีกิ่งไหม มีครับ โอ้กลายเป็นว่าต้องเอาออกช่องนี้ครับ เดี๋ยวกันทางนั้น โอเคโอเคโอเค โอเค โอ้พี่น้องแป๊บนึงแป๊บนึง เคลียร์แม่ หรือว่ายังดีต้องเอาอีกลังหนึ่งนะนี่นะแม่มันก็จะบินลุ่ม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 ดิสิ ยังไงก็ต้องเคลียร์แล้วครับ เอาผึ้งสองลังติดกันนี่ไม่เคยยักทีกันครับผม คอยดูมันจะตอดไหมครับไอ้ลังที่หายเมาแล้วนี่ คือเดี๋ยวผมจะลมควันไว้ดา <laughs> มุมกล้องจะเป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ยมันไกลตัวผมโพด ก็เดี๋ยวใส่ตะกร้าเลยครับเอาตะกร้าขึ้นมาพร้อมกับผมวางแผนไว้แล้ว ต้องมีแผนครับ เอาละ พอแล้วครับผมไม่ลีลาครับ ควันก็จะตั้งไว้นี่แหละครับนี่ เอาไว้คูมันครับ นี่พี่น้องเห็นไหมเนาะ เชิงไก่ไปหน่อย ได้อยู่ครับรังสวยอยู่ โอเคครับเอาไปใส่ตะกร้าครับ ตะกร้าอยู่ทางซ้ายไปไงดี โอเคครับตะกร้าอยู่นู่น เอาละ ทิ้งเลยไหมทิ้งเลยแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ กิ่งคอนมันยังครับผม นั่นแหละครับเดี๋ยวหาใบไม้ปิดไว้เดี๋ยวแม่ผึ้งบินไปตอมเต็มเลยครับ แล้วค่อยเอารังบนครับ โอ้ไม่รีรอแล้วครับพี่น้อง รีบเลย เดี๋ยวจัดถ่ายยืนใหม่ครับ เอารังนี้เลยครับผม ทำเวลาเลยครับ จะ มีควันไหม เอาควันนี้มาช่วยครับ ลมไปด้านนี้ครับ ลมควันรอบเดียวแล้วก็ที่นั่นเลย ว่าผึ้งรังนี่เชิงบินตอมหูแล้วเหรอ <laughs> ตัดคอนเลยครับไม่รีรอ ผึ้งรังไม่ค่อยใหญ่ดอกรังนี่ เอามาไงเนี่ยเดี๋ยวขอยืนใหม่แป๊บนึง เอาไม่ถึงเอาไม่ถึง ขอมุดนิดนึงนะครับ ภาพไม่สวยขออภัย ขอตัดโคน ตัด ตกลงไปเลย ไม่เป็นไรครับ นิดนิดหน่อยหน่อยๆต้องยอมครับผม เอายาก ตัดมาดีๆมันโดนกิ่งใหม่แต่ก็สุดท้ายพี่น้องเอ้ย เอาใครรู้มันจะปนกันไหมนี่แม่ผึ้งนี่ จะแยกแยะออกไหมฮะ ทิ้งไว้ด้วยกันเลยเอา ปนกันเป็นรังเดียวกันซะ <laughs> เงียบน้ำดีอยู่ โอเคครับ บินตอมหูอย่าละ เอาละ เอาทิ้งไปเลย โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปจัดแจงพี่น้องเก็บถูกก่อน บีถูกเลยครับ โอเค ลงกันครับพี่น้องครับตอมหูแล้ว กำลังลงครับพี่น้อง ลงยากเหมือนกันครับผม ตะกร้าลงมาด้วย นี่ผมตัดกิ่งไว้อยู่เด้ นี่ รับนักไหวไหมเนาะ ไหวก่อนละ จัดท่าดีๆก่อน ลงยากครับ สองลังคุ้มครับผมอุ้ย มือโดนกล่อง สองลังคุ้มครับ ยากหน่อยแต่คุ้ม โอเคครับ ลงมาได้แล้วพี่น้อง เสียงดุแห่บินตอมหูแต่ไม่ตอดนะ แต่ตอมไม่ใช่ โอ้สองลังเลยพี่น้อง สงสัยมันตามรังผึ้งมาแล้วครับ สวยๆครับผม ไม่มีฝนก็จะหาต่อแล้วครับทางนั้น มาเจออีกรังหนึ่งครับพี่น้องผึ้งขนาดนี้แหละครับแต่หัวน้ำตรงๆดีครับผมเดี๋ยวลุยเลยครับ ป่าน้ำครับนู่นเจาะไปไกลครับ แต่ก็ยืนเอาง่ายๆนะครับผม แต่จักน้ำอะไรนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เหมือนเล็บแมวแต่ไม่ใช่ครับ ลุยเลยครับ กำลังเจาะเข้าไปเอารังผึ้งครับพี่น้องป่าน้ำต้องใจเย็นๆครับผม เลยกลายเป็นว่าวันนี้ฝนไม่ตกแล้วครับเป็นแค่ฟ้าครึมๆ ก็กลายเป็นอากาศดีเลยครับผมครับไม่ร้อนเนาะ ใจเย็นตึ๊บเลยครับผม เลยกลายเป็นหาผึ้งสนุกเลยครับวันนี้ อากาศไม่ร้อนครับผม นี่ครับรังผึ้งของเรานะฮะรังไม่ใหญ่แล้วครับแต่มีหัวน้ำก็จะเอาเลยแหละครับผม เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ โอ้พี่น้องเอ้ยรังยังเป็นกระดาษอยู่เลยครับ จักมีน้ำไหมถ้าไม่มีก็ไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวดูน้ำก่อน เขี่ยดูน้ำจังหน่อยก่อน โอ้ ไหนมีน้ำไหม ดูหน่อย โอ้โหไม่มีครับปล่อยไปก่อน อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็แล้วไปครับผม รังกระดาษยังไม่ใส่น้ำครับเอาปล่อยไว้สัก 4-5 วันค่อยมาดูอีกทีหนึ่งครับผม น้ำก็จะเต็มครับผม ไปหารังใหม่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วครับพี่น้องแดดออกแล้วครับผมพายุออกแล้วมั้งนะครับ <laughs> ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านครับผมครับ แต่ก็หาดูตามเลาะห้วยไปเรื่อยครับผม ถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ไปบ้านเลยแหละครับ ผึ้งที่บ้านรังใหญ่มากครับพี่น้อง เดี๋ยวสักประมาณต้นเดือนเมษาผมว่าจะลองตอนเอาแต่หัวน้ำดูครับผม เนาะแล้วก็ปล่อยรังมันไว้ครับไปดูมันจะทำหัวน้ำต่อไหมเนาะ แต่ตอนนี้ปล่อยไว้ก่อนครับผมสักต้นเดือนเมษาค่อยจัดการครับ อยู่กอมะม่วงนะครับมันบุกถ้ำเสือเลยครับผม <laughs> มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหาลูกค้าก่อนครับวันนี้ส่งออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ ไปหาตอนเช้าได้2ลังครับผม แล้วก็มีลังหนึ่งจากแต่เมื่อวานที่เหลือครับ ก็จะเป็น3ลังนะครับเดี๋ยวหาลูกค้าครับผม นี่ครับมีน้ำอยู่ครับผมแต่ลังก็ทรงจะ มีลังนี่แหละที่ถือว่าอ่อนสวย ลังนี่ก็ยังพอได้อยู่เนาะแต่ลังนี่ทรงแก่ไปหน่อยนะครับแต่น้ำเต็มทุกลังครับผมครับ ครับผมก็ได้ลูกค้าแล้วนะครับผมครับตามคิวนะครับผมครับ ส่งให้คุณถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นดาวนี่นะครับผมครับ โอเคครับหลับหมดเลยครับ3ลังครับผม มาส่งของให้ลูกค้าที่เคอรี่กันครับผม วันนี้มีน้ำผึ้งด้วยครับผมแล้วก็มีรังผึ้งนะครับ โอเคครับเข้าไปส่งของแป๊บนึงนะครับ ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมแต่มีลูกค้า2รายด้วยครับที่ไม่สามารถส่งได้เพราะว่าวันนี้เคอรี่แจ้งว่ากันกระแทกหมดครับผมครับผมก็เลยไม่สามารถส่งน้ำผึ้งที่เป็นขวดได้นะครับต้องเอากลับคืนครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จังจะมาส่งให้อีกทีด้วยครับเด้อกันกระแทกมันหมดก็ส่งไปก็โอกาสแตกสูงมากครับผมครับก็เลยยังไม่อยากเสี่ยงเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ครับผมครับขอล่าช้า1วันนะครับสำหรับน้ำผึ้งขวดแก้วครับผมครับ โอเคครับกลับบ้านนะครับผม ครับก็เหมือนเดิมนะครับมาสรุปรายได้กันครับผม วันนี้ รายได้ได้450ครับผมครับเกิดมาจาก เมื่อเช้าแฟนผมขายผึ้งที่เหลือจากเมื่อวานได้100นะครับ แล้วก็บวกกับผมขายวันนี้ได้350ครับ รวมกันเป็น450บาทครับผมครับ นะรายได้รวม ทั้งสิ้นนะครับ ก็บวกกับ 7,330 นะครับ ก็เป็น 7,780 บาทแล้วครับผมวันที่ 22 นะครับรายได้รวมอยู่ที่ 7,780 บาทครับผมครับฝากติดตามไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมเลยครับผมครับเรามาดูกันว่าจะได้ทั้งสิ้นเท่าไหร่นะครับรุ่นในถึงหมื่นครับผมไปดูว่าจะถึงไหมครับ ถ้าถึงก็วุดวิดเลยพี่น้อง <laughs> จะคิดถึงไม่ดูนี่พรุ่งนี้ก็พายุเขาอีกจะมีเวลาไปหาผึ้งไม่ดูครับรอลุ้นกันนะครับผมฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม